สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชมเนาะ นี่คือทางเข้าวัด เทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งจะออกไปทาง เขมรนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านนี้นะท่านผู้ชม ก็จะไปที่ เขื่อนนะท่านผู้ชม เขื่อนขยองนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศบรรยากาศก็มีป่าไม้นะท่านผู้ชม รอบๆวัดเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นทางเข้าวัดนะท่านผู้ชม วัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะผู้ชม หรือวัดผีเรือล่มนะผู้ชมเนาะ ก็คือตรงนี้นะผู้ชม ส่วนถนนก็จะเป็นถนนดินนะผู้ชมเนาะเข้าไปตรงวัดนะผู้ชมเนาะ นี่คือเส้นทางเข้าไปในวัดนะผู้ชม วัดเทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนั่นเองนะผู้ชม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาทำข่าวคนเดียวนะผู้ชมเนาะ ก็ติดตามแอดมินนะครับท่านผู้ชมเพื่อว่าเราจะไปขอโชคขอลาภกับ ไม้พายนะครับท่านผู้ชมหรือต้นพอกรวมทางปู่ตาเจ้าสะเลาะนะท่านผู้ชมนี่คือทางเข้าวัดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยังเป็นถนนที่ยังไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม ยังเป็นถนนดินอยู่เลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวติดตามแอดมินไปนะครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะครับกับเรือลำที่สองนะผู้ชมเนาะ ที่อยู่ตรงนี้นะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะ นี่คือหัวเรือลำที่สองนะผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม นี่คือหัวเรือลำที่สองนะผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับเรือลำที่สองด้วยกันนะผู้ชมเนาะ สาธุ ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ผีเรือล่มช่วยเขียนตัวเลขให้หน่อยเด้อ ขอโชคขอลาภกับแม่ด้วย ขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจน ขอสามตัวตรงๆนะแม่นะ ส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ว่าจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนบ้างท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวทางแอดมินจะมองด้วยตาเปล่าดีกว่านะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนตัวเลขจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเลขห้าท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะมองเห็นเลขห้านะท่านผู้ชม ห้าอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เลขอะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสองหรือเปล่าท่านผู้ชม สองเจ็ดห้าหรือเปล่าท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชมใช่สองเจ็ดห้าไหม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะผู้ชมเนาะตัวเลขสองเจ็ดห้านะผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะผู้ชม มองเห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ว่าใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมที่ทางแอดมินมองเห็นสองเจ็ดห้า สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่มองเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะผู้ชมนะสามตัวเรียงกันเลยนะผู้ชมแต่เลขห้าชัดเจนนะผู้ชมเนาะ สองเจ็ดห้านะผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะผู้ชมเนาะหรือสองห้าห้าสองนะผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่ เรือลำที่สองนะครับท่านผู้ชมที่วัดผีเรือล่มหรือวัดเทพชัยมงคลนะผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นก็จะมองเห็นเป็นเลขสองเจ็ดห้านะท่านผู้ชม น่าจะเป็นสองเจ็ดห้านะผู้ชมไม่สองเจ็ดห้าก็สองสามห้านะผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สองเจ็ดห้านะผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะผู้ชมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะผู้ชมเผื่อมองเห็นแตกต่างนะผู้ชมเนาะเลขห้าชัดเจนนะผู้ชม สองเจ็ดห้านะผู้ชมเนาะสองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะผู้ชม สองห้าห้าสองผู้ชมเนาะ หรือใครมองเห็นแตกต่างกับแอดมินบ้างนะผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะผู้ชมนะตัวเลขอยู่ตรงจุดนี้นะครับผู้ชม เลขห้ามองเห็นชัดมากนะผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมสองเจ็ดห้านะผู้ชม สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสองนะผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ช่องช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม ขณะนี้เราอยู่กับเรือลำที่สองนะผู้ชมเนาะที่วัดผีเรือล่มนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกันอีกรอบนึงนะผู้ชมเนาะ ฝั่งนู้นเป็นเรือลำที่หนึ่งนะผู้ชมเนาะ ตรงที่เราขอก็คือเรือลำที่สองนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งนะผู้ชมเนาะ ตัวเลขไปทางไหนแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้นะผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดี แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เผื่อมองเห็นแตกต่างกับแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงจุดนั้นนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ สองเจ็ดห้านะท่านผู้ชม สองเจ็ดห้า สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมอยู่ตรงจุดนี้นะ แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม สองเจ็ดห้านะท่านผู้ชมเนาะ สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าสองนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย